เกมกำลังจะเริ่ม จะเป็นทางชลบุรีนะครับที่ได้เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนในชุดน้ำเงิน ท่ามกลางเสียงเชียร์เลยชานรงค์เปิดทิ้งไปอูเคอร์ฟาลิงเก้นไปก่อนล้ำไม่ล้ำเดี๋ยวว่ากันอูเคอร์ฟาลิงเก้นตัดเข้ามาและซัดลูกนี้โอ้โห ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับอูเคอร์ฟาลิงเก้น ไหลเข้ามาจังหวะนี้เจสซี่ออกบอลมาเอ็นจีว่าเปิดเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
1-0ครับเอาละครับราชบุรีได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่28จากจักรพันธ์แก้วพรหม ไม่ให้ครับไม่ให้ ล้ำหน้า
โอ้ สุดท้ายก็โดนลิฟต์นะครับ <laughs> นี่ครับให้ดูกันตรงนี้ครับ
เนี่ย ให้เร็วไปนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาครับมาครับธนวัฒน์แทงออกขวาไปต่อมาจังหวะนี้ธาน่าหักเข้ามาแล้วก็ลองซัดลูกนี้โอ้โห บอลออกมาทางด้านซ้ายเอาครับเติมขึ้นมาทาบินัสเปิดเข้ามาลูกนี้มีล้มลงไปโบลิงกิคืนมาเคเว่นแต่งไปแต่งมาเคเว่นยิงโอ้โห
โอ้โห
1-0ครับกับมูตอมโบ ผู้ตัดสินสงกรานต์บุญมีเกียรติทำสัญญาณไม่ให้ครับโอ้โห
โอ้
โดนริบไปฝั่งละหนึ่งนะครับ
ครับนี่ครับมือของโบลิงกี้นะครับที่ไปแตะนิดนึงครับใส่มูตอมโบล้มลงไป
จังหวะนี้เอ็นจีว่าไหลต่อไปเนเกบาหักข้อเข้ามาเรียบร้อยเลยครับเอ็นจีว่าโอ้โห1-0ครับคราวนี้ราชบุรีได้ประตูขึ้นนำนาทีที่72
โอ้โหจังหวะขึ้นเกมมาฝั่งซ้ายนะครับของราชบุรี FC ครับ
สุขสันต์เข้าขวาขวาแล้วลองยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ชนเสานอกออกครับ มองกรรมการและผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ราชบุรี FC นะครับบุกมาเอาชนะชลบุรี FC ไปได้1-0นะครับ